ครับคราวนี้มาดูกันในการทำชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2ก็หลังจากที่เราทำชั้นแรกเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างสวยงามชั้นที่2ก็มีแค่4ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้และตัวนี้ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับก็จะเห็นว่ายังไม่มีตัวไหนที่ ทำ สำเร็จเลยสักตัวหนึ่งนะครับนะทั้ง4ตัวนี้นะครับไม่มีตัวไหนเลยแล้วก็ เราจะเห็นว่าตัวที่จะมาอยู่ที่ตำแหน่งที่ชั้นที่2นี้จะต้องไม่ใช่ตัวสีเหลืองนะครับ ต้องไม่มีสีเหลืองสีเหลืองมันอยู่ชั้นบนนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็วิธีการในการทำนะครับวิธีการในการทำก็คือว่าให้ดู ที่ชั้นบนสุด นะ ชั้นบนสุดตัว edge นะครับ edge ก็คือตำแหน่งแถวนี้นะครับ4ตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ที่เราสำรวจตรงนี้เราจะเห็นตัวนี้ มีตัวที่ไม่มีสีเหลืองอยู่ ตัวบนนี้นะครับจะเป็นตัวที่สามารถเอาลงมาที่อยู่ที่ชั้น2ได้ นะครับแต่ถ้าหากว่าตัวบนนี้ไม่มีขอบตรงนี้ ไม่มีตัวที่เป็น ตัว edge ที่ไม่มีสีเหลืองเลยนี่นะครับเราก็ต้องยกมันขึ้นมาเช่นอย่างนี้ครับติดกันอย่างนี้ตัวนี้ต้องถูกยกขึ้นมา แต่ว่าใจเย็นไว้ก่อน นะเราเห็นตัวหนึ่ง พอเราทำไปหมุนไปหมุนมาเนี่ยตัวที่2จะถูกยกขึ้นมาด้วยนะครับเราก็สามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆนะครับเราดูกันว่า มันก็จะมีความง่ายความยากของมันแล้วแต่ลูกที่เราได้รับมานะครับตอนนี้เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้เราจะเอาเข้าที่ นี่คือแดงกับเขียวเห็นไหมครับมันจะต้องมาอยู่ที่แดงกับเขียวตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ ตัวนี้ต้องมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้วิธีการในการเล่นอย่างที่บอกเลยว่า ค่อยๆทำเองไปเรื่อยๆมันก็ได้ครับแต่ว่าโอ้โหกว่าจะทำได้นี่ เหนื่อยนะครับเนาะเราต้องจำกฎเกณฑ์ครับถ้าเราจำกฎเกณฑ์ได้การทำก็จะแม่นยำผิดพลาดน้อยแล้วก็เราเสร็จได้รวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์กฎข้อที่1และตัว edge ที่จะเอาลงมาอยู่ที่ชั้น2นี้จะต้องอยู่ที่ชั้นบนก่อน เช่นตัวนี้อยู่ชั้นบนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาตัว edge ตัวนี้หันหน้าของมันไม่ใช่ข้างบนนะครับหันหน้าของมันเนี่ยมาตรงกับ center ครับ ให้มาเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อน หันหน้ามาตรงกับ center ก่อนนะครับเริ่มต้นตรงนี้พอเริ่มต้นตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะวิธีที่จะเล่นง่ายๆเลยก็คือว่าให้ดูตรงนี้ สีด้านบนนี่เป็นสีเขียวนะครับ ด้านนี้เขียวนะครับ center ข้างนะครับขวาเขียวด้านซ้ายเป็นน้ำเงินนะครับ นะก็ให้หมุนนะครับหมุนอย่างนี้นะครับหมุนตัวบนเนี้ยให้ตัวเนี้ย หนีไปอยู่กับ center ตรงกันข้าม นะครับเขียวกับน้ำเงินเห็นไหมครับมาวางตำแหน่งนี้พอวางตำแหน่งนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราบอกได้เลยว่านะครับมาวางตำแหน่งนี้เสร็จนะบอกได้เลยว่าตัวนี้ต้องมาอยู่ที่นี่แน่นอน นะครับ นี่ต้องมาอยู่นี่เห็นไหมครับนี่แดงนี่เขียวนะแดงกับเขียวเนาะเป็นการวางตำแหน่งที่เดี๋ยวจะจัดไปอยู่ตรงนี้แล้วลงอย่างถูกต้องด้วยนะครับ วิธีการการเล่นนะครับ ก็ต้องจำเป็นสูตรเลยครับเป็นสูตรเลย นะนี่คือเราจะเล่นทางด้านนี้ทางด้านขวาแต่สูตรที่ผมให้จำนี่จำเพื่อเล่นแบบมีเหตุผลนะครับซึ่งพอเล่นไปสักพักหนึ่งเล่นบ่อยๆชินเข้ามันจะกลายเป็นความคล่องมือไปในตัวนะครับนะก็ ง่ายๆครับ เราจะต้องหลักการก็คือว่าเราจะต้องเอาตัวนี้ครับ ตัวมุม ข้างล่างนี้ที่เราจัดเข้าที่แล้วเนี่ย ถูกต้องแล้วเนี่ยไปประกบคู่กันกับตัวนี้ นะตัวนี้ต้องไปประกบคู่กับตัวนี้พอเข้าคู่แล้วเนี่ยถึงจะลงกลับเข้ามาใหม่อีกทีหนึ่ง ลงมาทีเดียว2ตัวเลยนะดูไปดูมาเอ๊ะชักจะเหมือนกับ F2L นะครับใน CFOP นะแต่ว่านี่มันเป็นแบบ ที่ original นะครับแต่เป็นแบบ beginner ด้วยซ้ำไปนะครับนะก็อย่างนี้ครับ ยกตัวนี้ขึ้น ดูนะครับ ยกขวาต้องยกมันออกไปครับไปอยู่ชั้นบนเพื่อไปเข้าคู่กันนะครับนะวิธีการเข้าคู่นะครับยกมันขึ้นไป นะครับ ยกขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยโอ้โหใครที่เล่น F2L มาก่อนจะเห็นเลยนี่ไงเข้าคู่แล้ว มันเข้าคู่แล้วนะครับแต่ว่าตำแหน่งมันยังไม่ถูกนะครับ นะพอยกขึ้นไปแล้วปุ๊บจำไว้นะครับด้านขวายกขึ้นปุ๊บยกขึ้นปุ๊บตัวนี้บิดมันออกขวาเลยครับ บิดออกทางขวาเลยถ้าเล่นซ้ายก็บิดออกทางซ้ายนะครับแต่นี้เล่นขวา บิดออกทางขวา นะครับคู่มันคือคู่นี้นะครับ คู่นี้นะครับพอบิดทางขวาเสร็จปุ๊บเนี่ยแหมได้จังหวะพอดีเลยว่าตัวนี้ เราจะต้องหมุนตรงนี้กลับมาเข้าที่เดิมใช่ไหมครับแล้วตัวนี้ก็จับคู่กับตัวนี้พอดีเลยดูนะครับ เห็นไหมครับ จับคู่พอดีเลย อะไรจะขนาดนั้นนะครับนะก็คือพอจับคู่เสร็จแล้วปุ๊บนี่ก็เป็นเรื่องง่ายแล้วเห็นอะไรไหมเอ่ยเราเห็นแล้วว่านี่มันจับคู่แล้วเวลามันก็ บิดลงมาทีเดียวมันก็เข้าคู่นะครับบิดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลงมาปุ๊บเอ้าเห็นไหมลงเรียบร้อยแล้วเข้าคู่แล้วแต่ว่าตรงนี้เสีย อ้าวตรงนี้เสียทำไงดีอะ ตรงนี้เสียไม่เห็นยากเลยครับแล้ววิธีการของมันก็คือว่าเราจะต้องบิดตรงนี้กลับลงมาแต่ต้องไม่ให้ตัวนี้บิดกลับไปขึ้นไม่ให้บิดกลับไปเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาตัวนี้หลบลงล่างครับ นี่นะครับหลบลงล่าง ตอนที่เราหลบลงล่างเนี่ยเราพาชั้นบนนี้ลงมาซึ่งชั้นบนไม่ได้ทำอะไรนี่ครับมันจะเสียยังไงจะหมุนยังไงก็ช่างหัวมัน บิดลงล่างหลบมานี้ก่อนหลบมาอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ แล้วตัวนี้ดีดคืนมานะครับบิดคืนมาอย่างนี้ เห็นไหมครับตัวที่หลบไปตรงนี้ก็บิดกลับมาที่ครับ เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้เราไม่ต้องหมุนลูกไปมาครับ นะไม่มีการหมุนลูกนะฝึกทำตั้งแต่แบบนี้เลยก็คือพอเราได้ตำแหน่งปุ๊บวิธีทำหนึ่งของเราคือซ้ายหรือขวาแค่นั้นเองที่เราจะทำด้วยมือเรานะครับเนี่ย ก็ดูเดี๋ยวดูรูปถัดไป เราจะเห็นว่าชั้นบนเนี่ยพอเราสำรวจดูเห็นไหมมาแล้ว มีตัวที่ไม่ใช่ตี ตัว edge ที่เป็นสีเหลืองอยู่ข้างบนนี้แล้วก็คือมีน้ำเงินกับส้ม เหมือนเดิมหลักการเหมือนเดิมนะครับต้องให้หน้าของมันไปอยู่หน้า center นี่เห็นไหมครับ ตั้งต้นตรงนี้หน้า center จากนั้นจัดตำแหน่งตัวนี้ให้ถูกต้องโดยที่ให้ด้านบนตรงนี้สีส้มตรงนี้ไปอยู่กับตรงกับด้านที่สีตรงกันข้ามก็คืออยู่กับสีแดงหมุนไปเลยครับ ไปอยู่ตรงนี้แล้วเราบอกได้เลยว่ามันจะต้องมาลงอยู่ตรงนี้นะตำแหน่งอยู่ตรงกันข้ามที่นี่นะครับก็คือ น้ำเงินส้มน้ำเงินส้มเห็นไหมครับต้องมาอยู่ตรงนี้แน่นอน วิธีการแต่เมื่อมาอยู่ตรงนี้ก็คือต้องมาจับคู่กับตัวนี้ครับตัวนี้ ขาวน้ำเงินส้มต้องจับคู่กับน้ำเงินส้มนี่ ต้องยกตัวนี้ขึ้นไปอยู่ชั้นบนเพื่อไปจับคู่กันครับ บิดเล่นมือซ้ายนะครับบิดขึ้นบน นะครับ นะบิดขึ้นบนอย่างที่บอกได้ไหมครับบิดขึ้นบนแล้วก็บิดไปทางซ้ายนะครับเมื่อกี้บิดขึ้นบนขวาก็บิดทางขวานะครับนี่บิดขึ้นบนแล้วบิดทางซ้ายครับ ครับสองตัวนี้ครับที่จะเข้าคู่กันพอบิดซ้ายเสร็จตัวนี้ต้องยังไงก็ต้องบิดกลับมาอยู่แล้วใช่ไหมครับก็พอดีเข้าคู่กันตัวนี้ ไหมครับจับเข้าคู่เข้าคู่เสร็จปุ๊บตัวนี้ก็บิดลงมาเลยครับบิดด้านหน้าลงมา ลงแล้วเห็นไหมครับลงแล้วแต่ตรงนี้เสียเห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องหลบตัวนี้ลงข้างล่างก่อนหลบมาข้างล่าง นะครับแล้วตัวนี้ดีดกลับมานะพอดีดกลับมาเสร็จได้เข้าที่แล้วดีดตัวนี้คืนมา เห็นไหมครับเรียบร้อย เนาะนี่ก็มาแล้วก็ตัวนี้ตัวที่2ข้างบนดูสิครับสำรวจดูโอ้ ไม่มีเลย ตัว Edge ไม่มีตัวไหนที่ไม่ใช่เหลืองนะครับ นะ เหลือตรงนี้เนาะเราจะเห็นว่าเราเหลือมุมนี้กับเหลือมุมนี้2ตัวใช่ไหมครับนะเราก็จะทำการ ยกตัวนี้ออกมานะยกตัวนี้ออกมา ให้ไปอยู่ชั้นบนเพราะถ้าไม่อยู่ชั้นบนเล่นไม่ได้ นะครับเรายกขึ้นมาเราจะเล่นแบบไม่ใช่ F2L นะครับเพราะฉะนั้นเราเล่นแบบเหมือนประมาณว่า ลืมๆซะนะใครเคยเล่น F2L นะครับก็ ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นไป แล้วก็ดีดออกมานะครับแล้วก็ตัวนี้ดีดคืนไปนะออกมาทั้ง2ตัวเลยนะครับพอออกมาทั้ง2ตัวแล้วตัวมุมเสียเลยสิครับ พอมุมเสียต้องเอามุมกลับมาก่อนครับตัววันนี้ขึ้นบนนะตัวนี้ออกมาด้วยเอาตัวนี้กลับมาก่อนวิธีกลับก็กลับเหมือนเดิมครับ ขาวอยู่ข้าง แล้วก็ด้านนี้คือสีแดงต้องหันไปหน้า center แดงเห็นไหมครับ ขาวอยู่ข้าง แล้วก็ ตัวนี้ต้องมาแทนที่ตรงนี้จำได้ไหมครับยกตัวนี้ขึ้น เอาตัวนี้มาแทนที่นี่ นะครับแล้วก็หมุนลงมา คือเอากลับ ยกขึ้นไปเพื่อเอาตัวกลางออกไปแต่เอาตัวนี้กลับคืนมาก่อนพอกลับคืนมาแล้วตัวที่ยกออกมาก็คือตัวนี้นะครับ ก็เอาให้มันอยู่ใน หน้า center ของมัน นะครับนะก็หน้า center มันอยู่นี่นะครับหน้า center มันอยู่นี่นะ center อยู่นี่แต่ปุ๊บก็ง่ายๆ หมุนด้านบนที่เป็นสีส้มให้ไปอยู่ด้าน center ตรงกันข้ามนะไม่ใช่มาทางนี้ หมุนไปทางนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยมาต้องมาแทนที่ตรงนี้เห็นไหมครับ เขียวกับส้ม เขียวส้มแน่นอนตรงตำแหน่งนี้ ก็ง่ายๆ เอาตัวนี้ขึ้นไปจับคู่กับตัวนี้นะก็คือยกข้างล่างนี้ข้างขวาทางมือขวานะครับ ขวาขึ้นมานะตัวนี้ต้องจับคู่กับตัวนี้เห็นไหมครับ ปัดออกทางขวาครับ ตัวนี้นะครับจับคู่กัน เอาคืนลงมานะครับ จับคู่แล้วเห็นไหมครับ ด้านหน้าดีดลงมาเลยครับ เข้าที่แล้วเห็นไหมครับ เข้าที่แล้ว แต่ว่าตรงนี้กระเดิดขึ้นมาทำยังไงดี ก็เอาตัวนี้หลบครับนะแล้วตัวนี้หมุนคืนลงมา พอหลบแล้วคืนไม่ต้องหลบแล้วนะครับ โอเค ก็เข้ามาเรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วก็จะเหลือตัวสุดท้ายดูสิครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ น้ำเงินแดงมาแล้ว หมุนไปหาแดงเห็นไหมครับ ตัวตั้งต้นที่นี่ น้ำเงินนี่คือน้ำเงิน น้ำเงินหมุนไปทางไปรออยู่ที่เขียวครับนะมาด้านตรงกันข้าม น้ำเงินกับเขียวอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ ตัวนี้ต้องมาลงนี่แน่นอน เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องจับคู่กับตัวนี้นะครับ นี่จับคู่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เลยบิดขึ้นบนครับ บิดขึ้นมาเพื่อมาจะจับคู่กับตัวนี้ โดยปัดตัวนี้ออกไปนะบิดขึ้นแล้วก็ปัดออก จึ๊บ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 ปัดออกไปนะครับ นี่กับนี่เข้าคู่กันนี่ปัดลงมาก็จะเข้าคู่กันพอดีเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ด้านหน้าบิดลงมาเลยเนาะมันลงมาตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ใช้วิธีเอาตัวนี้หลบลงล่าง ดีดตรงนี้คืนลงมา แล้วตัวนี้หลบคืนมานะครับ ก็ได้หมดแล้วเห็นไหมครับ เราได้2ชั้นเรียบร้อยด้วยวิธีการนี้ ก็เป็นวิธีการที่คิดว่าการหมุนลูกเนี่ยน้อยที่สุดเลยนะใหม่ๆ ตอนที่ผมเล่นนี่ผมก็ใช้ insert แบบธรรมดานะไม่ได้ใช้แบบนี้นี่ก็คือต้องหมุนลูกไปมานะครับนะด้วยวิธีนี้เนี่ยการตอนที่จะ insert เนี่ยเมื่อไม่หมุนลูกเลยเพียงแต่ต้องฝึกนิ้วที่ดีดด้านหน้าด้วยนะครับนะก็เราดูลูกถัดไปนะครับนะตัวอย่างลูกนี้ลูกนี้นะครับนี่ชั้นแรกเรียบร้อยแล้ว โอ้ชั้น2ง่ายเลยลูกนี้นะครับ เพราะว่าชั้น2นี่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่2ลูกเองครับ เหลือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะมีตัวที่เป็นตัวเอชที่ไม่ใช่สีเหลืองอยู่ตรงนี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็บังเอิญหน้า center ด้านหน้านี่อยู่ตรง center แล้วนะครับ ด้านหน้าตรง center แล้วนี่ก็ยิ่งเป็นเรื่องง่ายใหญ่เลยนะครับนะก็ส้มหมุนไปให้อยู่กับ center ตรงกันข้ามนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมาจับคู่กับตัวนี้ครับ เพื่อให้มาอยู่ที่นี่ถูกไหมครับนะจับคู่กับตัวนี้ก็บิดขึ้นไปครับเห็นไหมครับ แล้วบิดออกครับ คู่นี้นะครับ แล้วบิดกลับมาจับคู่กันพอจับคู่เสร็จ ตีลงมาเลยด้านหน้านะครับ นิ้วดีดด้านหน้าลงมาเลย เรียบร้อยนะครับนะเข้าแล้วแต่เสียตรงนี้เห็นไหมครับ ต้องบิดหลบก่อน เพื่อดึงตัวนี้กลับมา แล้วก็ตัวนี้คืนนะครับนะก็ ทำบ่อยๆก็จะชินนะครับว่าทำยังไง เสร็จแล้ว พอดูข้างบนตัวเอชข้างบนไม่มีอีกแล้ว มีแต่เหลืองเหลืองนี่ก็เหลืองนี่ก็เหลืองนะครับ มาอยู่นี่นะอยู่นี่ก็ต้องยกขึ้นมาไหมครับสองตัวนี้ ต้องถูกยกขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็จับคู่กันนะครับ ยกขึ้นไปดีดออกมานะครับสองตัวดีดออกมา แล้วก็ตัวนี้ดีดคืนลงมานะครับยังไงก็แล้วแต่ขาวตรงนี้ต้องกลับเข้าที่ก่อน นะครับ ก็หมุนนะครับ ให้ เขียวอยู่ด้วยกันขาวอยู่ด้านข้าง ตัวนี้ต้องมาแทนที่ตรงนี้ยกขึ้นไป ตัวนี้มาแทนที่นี่นะครับ ดีดลงมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้ตัวที่ลอยอยู่ที่นี่ ตรงนี้ นี่คือสีแดงใช่ไหมครับ หมุนไปหาแดง ไหมครับ หมุนมาหาแดง แล้วก็นี่เขียว นะ หมุนไปลอยอยู่ด้านบนของน้ำเงินนะครับ นะครับอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ต้องมาจับคู่กับตัวนี้ เห็นไหมครับนะจำได้ไหมนะตัวนี้ต้องจับคู่กับตัวนี้นะเราก็ยกตัวนี้ขึ้นครับ ปัดออกครับ คู่นี้นะครับ หมุนลงมา เห็นไหมครับ เข้าคู่กันดีลงมาครับ แล้วตรงนี้ หลบครับ เพื่อที่เอาตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ดีดคืนมา โอเคไหมครับ ก็จะได้เป็น 2 ชั้นแรกเรียบร้อยนะครับ ทำกันเร็วๆเลยนะครับ อันหลังๆนี่นะครับ ชั้นแรกได้แล้วนะครับ ชั้นที่ 2นะเราจะทำกันนะครับนะเริ่มต้นจากตรงนี้เราเห็นอันนี้ใช่ไหมครับ แดงหันไปหาแดงนะครับทำเร็วขึ้นนะครับ น้ำเงินน้ำเงินไม่ครับ น้ำเงินมาอยู่หมุนมาทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้นะครับต้องจับคู่กับตัวนี้นะครับ นะมันยกตัวนี้ขึ้นไปอยู่ชั้นเดียวกันนะครับ คู่นี้คู่นี้นะครับ ปัดตรงนี้ออกครับ ปัดมาอันนี้นะครับ หมุนตัวนี้คืนมาเพราะมันจะจับคู่พอดี หมุนด้านหน้าลงมานะครับผมหมุนด้านหน้าลงมาเสร็จตัวนี้กระเดิดเห็นไหมครับ ต้องเอาตัวนี้หลบครับ แล้วตัวนี้พลิกลงมา แล้วก็เอาที่หลบคืนมานะครับ ได้ไหมครับนะเสร็จแล้วดูข้างบนอีกมีไหมมีตัวนี้เห็นไหมครับ น้ำเงินส้มหมุนมาหาน้ำเงิน ตั้งต้นส้มไม่ไปหาส้มต้องมาหาแดง หมุนมาแดง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องจับคู่กับตัวนี้ถูกไหมครับนะดูเป็นเหตุเป็นผล ยกขึ้นไปนะครับ หมัดออกมานะครับ แล้วก็ดีดคืนมาจับคู่ด้านหน้าดีดลงไปนะครับ แล้วตัวนี้ หลบลงมาเพื่อจะเอาตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ดีดกลับมาโอเคไหมครับ ดูข้างบนอีกมีไหมนี่ตัวนี้เห็นไหมครับ ง่ายเลย แดงกับเขียวบิดมาให้ตรงนะครับ เขียวหมุนมาอยู่ตรงอยู่ด้านบนของน้ำเงินเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องจับคู่กับตัวนี้นะหลักการง่ายๆ ยกขึ้นไป บิดออกคู่นี้นะครับบิดขึ้นมาจับคู่แล้วบิดลงมานะครับแล้ว หลบตรงนี้เพื่อเอาตัวนี้ลงนะครับ นะเอาตรงนี้ลง แล้วก็เอาที่หลบนี่คืนมา เท่านี้ก็จบนะครับนะให้ทำโอ้โหยังไม่จบโทษทียังไม่จบก็เห็นว่ามีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ตัวนี้ก็กลายเป็นว่า ยังมีค้างอยู่ตรงนี้นะครับก็วิธีเดิมครับยกขึ้นมาทั้งคู่ปัดออกไป ยก ปัดคืนมา2ตัวนี้เอาขาวนี้ลงคืนมาก่อนบิดมาหาส้มนะครับแล้วตัวนี้ก็เอาตัวนี้ยกออกไป ตัวนี้มาแทนที่ แล้วเอาคืนมากลับมาที่เดิมก่อนนะครับนะแล้วก็จะเห็นว่าตัวนี้เขียวหันไปหน้าเขียวนะครับนะแล้วก็ ส้มไปอยู่บนแดงนะครับหมุนไปแดงตัวนี้จะมาเข้าคู่กับตัวนี้เห็นไหมครับนะแล้วก็เราก็ยกตัวนี้ขึ้นไปอยู่ชั้นบนปัดออกนะครับปัดออก สองตัวนี้ปัดคืนมาเข้าคู่กันดีดมานี่นะครับแล้วก็จับตรงนี้หลบนะหลบมา เพื่อดีดตรงนี้คืนมานะครับ แล้วก็เอาที่หลบเนี่ยคืนมา จบนะครับโอเคนะ เอานะครับเดี๋ยวอันสุดท้ายเราจะทำกันให้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้ทำเร็วขึ้นนะครับนี่คือชั้นแรกนะชั้นแรกเสร็จแล้วเราทำตัวนี้เนี่ยน้ำเงินส้มเห็นไหมครับน้ำเงิน นะมาด้านนี้ส้ม นี่ส้มนี่แดงนะครับเราจะเอาส้มผ่านมาทางด้านนี้นะผ่านทางด้าน ผ่านมาทางด้านนี้เลยนะส้ม นะซึ่งก็คือตัวส้มนี่ก็ หันมาทางด้านที่เป็นสีแดงมาตรงนี้ตึ๊บนะตัวนี้มาเข้าคู่กับตัวนี้เนาะนะก็ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ดีดออกไป คู่นี้นะครับนะตัวนี้ดีดคืนมานะคู่นี้บิดด้านหน้าลงมาเลย เข้าในซ็อกเก็ตมันแต่ตรงนี้กระเดิดขึ้นมาเห็นไหมครับจับตรงนี้หลบลงก่อนตรงนี้ดีดคืนมาเอาที่หลบคืนมานะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้ตรงนี้เรียบร้อย คู่ใหม่ถัดไปตัวนี้ครับ น้ำเงินกับแดงบิดไปทางแดง นะครับน้ำเงินวิ่งมาหาเขียวตรงนี้หมุนมา รอที่นี่คู่ของมันอยู่ตรงนี้ คู่มันยกขึ้นมานะครับ ปัดออกไป นะคู่นี้นะครับแล้วก็ปัดคืนมา ด้านหน้าหลบลงมาเลยครับ เข้าที่พอเข้าที่เสร็จนะเพื่อเอาตรงนี้ลงนะครับเหมือนเดิมนะครับตรงนี้หลบลงล่างตรงนี้ปัดลงแล้วก็เอาที่หลบคืนมาโอเคไหมครับนะ ก็ เหลือตรงนี้ นะมุมนี้ก็คือตัวนี้นั่นเองหมุนเขียวมานะครับแล้วก็ส้มไปอยู่บนแดง หมุนไปบนแดงส้มนี้จับคู่กับตัวนี้ถูกไหมครับเอาตัวนี้ขึ้น บิดออกนะครับคู่นี้นะครับบิดคืนมา จับด้านหน้าลงนะครับ โอเคไหมแล้วก็เอาตัวนี้หลบมาเพื่อเอาตัวนี้ลงนะครับ นะตัวนี้ลงแล้วก็ที่หลบคืนมาโอเคไหมนะเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้2ชั้น นะเรียบร้อยเลยนะทำคล่องมือเนี่ยก็คือหมุนลูกก็น้อยครับนะไม่เยอะเลยนะครับ